หนูอยากได้เลโก้ใช่ไหม
ใช่เป็น
เป็นเลโก้อะไรครับ
เลโก้รถไฟ
เลโก้รถไฟเหรอ มันมีทั้งหมดกี่ชิ้น
มันมีอันรถไฟแล้วก็อัน
แล้วมันแพงไหม
ก็แพงแค่นี้
แพงนิดหน่อยเหรอ แล้วถ้าป๊าป๊าซื้อให้หนูจะเป็นกู๊ดบอยไหม จุ๊บป๊าป๊าก่อน แม่จุ๊บแก้ม จุ๊บแม่ด้วย
แม่ยังไงอ่ะ
เดี๋ยววิ่งไปจุ๊บแม่เลย เอากล้องไปด้วย เอากล้องไปด้วย อ่ะ ถ่ายตัวเองไปไปจุ๊บแม่ ไม่ต้องกดแล้ว ไม่ต้องกดแล้ว ถือไปเรื่อย ถือไปเรื่อยๆ โอเค จะไปจุ๊บ อู้ จะไปจุ๊บแม่ จะไปจุ๊บแม่ โอเค จุ๊บแม่ด้วย แม่ลูกมาจุ๊บ
มันนี่ เขาบอกว่าให้รถไฟหยุดก่อนเหรอ
ใช่เขาก็ยังไม่ให้รถไฟวิ่งเส้นนี้ไงเพราะว่ามันยังสร้างไม่เสร็จ
เราจะไปทางนู้นเหรอ
นี่หนูตื่นเต้นไหมเนี่ยหมาม่าถาม
จริง
ตื่นเต้น <laughs> ไม่ได้ออกจากบ้านมานานยังคะ
ไม่นานแล้ว ทำไมตรงนี้มันมีบันไดอ่ะ
ตอนนั้นเรามามันยังไม่สร้างอะไรเลยใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้หนูออกจากบ้านมาอีกทีหนึ่งเขาสร้างอะไรไปเยอะแยะเลยใช่ไหมลูกแปลกตาไหมครับ
ทำไมเขาไม่ใช่ให้เราดีอ่ะ
ฝนตกไงลูกในห้างไหนคะลูก
ห้างปิดไม่ได้มาห้างปิดตั้งนานเนี่ย
หรอแต่หนูนั่งรอบนรถใช่ไหมกับป๊าป๊าใช่ไหม
อาทิตย์มากับแม่ด้วย
ได้ออกจากบ้านในรอบกี่เดือนนะ3 เดือนได้ไหมอาทิตย์อ่ะ
ที่ไม่ได้เดินห้างมาเป็นปีแล้วนะ
วันนี้ยอมพาออกมานะครับ เพราะว่ามาซื้อของนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวเข้าบ้าน แต่ก็คริสตัลพาร์คเป็นห้างแบบopen ก็เลยโอเค พามาเดินเล่นซะหน่อย โอเค ได้ที่จอดแล้ว
อาเชียไป อาเชียไปกับแม่ด้วยอ่ะ
ถ้าลงข้างล่างหนูต้องทำอะไรบ้างอย่างแรก
ใส่หน้ากากก่อน
แล้วเราสามารถถอดหน้ากากได้ไหม
ไม่ได้
แล้วเราต้องทำยังไงอีกคะ
ล้างมือ
ล้างมือบ่อยๆไหม
บ่อยๆก็ถู ฟองสบู่
ถอดหน้ากากได้ไหม
ทีเดี๋ยวเราเที่ยวเสร็จวันนี้มีคอมมาส่งให้แม่ด้วย
ไม่ได้
ว้าวที่มีเซอร์ไพรส์เหรอ
คอม1เครื่องที่ไหนพูดสิ Thermaltake
เมื่อเท
นี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นี
ขอบคุณต้องยกมือได้สิลูกขอบคุณ
่ ขอบคุณครับ โอเคตอนนี้เที่ยวก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูคอมทีหลังครับไปครับ
เอาไป
โตแล้วเนาะสูงครึ่งหนึ่งของแม่แล้วนี่ชอบเรียกห้างเป็ดเพราะว่าที่มักจะเห็นเป็ด
เป็ดเยอะ
ก็เรียกว่าห้างเป็ด
บอกลูกว่าวันนี้ห้ามจับเป็ดนะเราไม่รู้ว่าเชื้อโรคติดอยู่บนตัวเป็ดหรือเปล่าดูดิ
ไม่กล้าจับ
เอียงห่างอะปกติกอด
มันนี่
คำอะไรแม่
ให้ป๊าป๊าถอยออกไป
ถอยไปไหนลูก
ถอยไปไหนอะครับ
ให้แต่พี่ชี
ทำไมไปบิ๊กซีทำอะไรอ่ะ
ไม่ส่งของอีก
งั้นส่งเรากลับไปช่วยขายของให้เดี๋ยวเราไปส่งใหม่
เป็นอะไรอ่ะฮะหนูเป็นอะไร
หนูจ่ายตังของเล่นผิดกล่องแล้วหนูก็ยังพลาดอีก
ป้าอ้นลุงเอซื้อของเล่นให้แล้วไม่ได้เป็นกล่องที่ต้องการ
ตื่นเต้นแหละก็คงหยิบแล้วก็ ไม่หรอก
คือของเล่นมันเยอะมากไปหมดถูกไหม
ไอ้ที่จ่ายตังเอากลับมาบ้านเนี่ยก็ชอบแหละแต่ก็คงแบบ
ก็ไม่ใช่ชอบที่สุดอ่ะเดี๋ยวทำงานแล้วเราไปซื้อกันใหม่โอเคนะครับ
ตอนเราซื้อกันใหม่ต้องส่งเธอได้จริงอีกนานเลย
ไม่นานแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวที่ช่วยคุณแม่ขาย Slendrina Drink โอเคไหมขายเสร็จปั๊บพอเราได้เงินมาแล้วเราก็เอาไปซื้อของเล่นเลยโอเค
ไปเที่ยวอีกอ่ะ
ก็นี่ไงเราทำงานกันก่อนเนี่ยลูกวันสองวันเราก็ได้แล้ว
ไม่เอาไม่เอาไม่ค่อย ไม่เป็นไรลูก นี่มามามีอาทิมามามีเงินเก็บอยู่นิดหน่อยนะเราช่วยขายอีกนิดนึงเราก็ได้แล้วหนูกลัวนานไปแล้วเดี๋ยวร้านเขาไม่
แต่ว่าร้านของเขาเด็กเยอะๆมาซื้อหมดนะ
อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะงั้นหนูบอกแม่หนูอยากได้ตัวไหนเดี๋ยวแม่โทรไปบอกให้เขาเก็บไว้ให้ครับ
อาบอยที่มันเป็นกล่องใหญ่ๆอ่ะ
เอาโบลิ่งที่เป็นกล่องใหญ่ๆนะ
ใช
โอ่เคได้ได้งั้นเดี๋ยวแม่โทรไปบอกให้เขาเก็บไว้ให้เดี๋ยวเด็กมาเขาก็ซื้อไม่ได้เพราะว่าเขาจะบอกว่ากล่องเนี้ยอาทิจองแล้วโอเคไหมลูก โอเคเนาะไม่ต้องเสียใจ โอเคไหมครับ โอเคนะ
นี่ฮะ รายการฝันที่เป็นจริงมาแล้วนะครับมอบให้ขนาดนี้ขาดแค่รถเข็นเท่านั้นเองที่เหลือก็ครบหมดแล้วนะครับไม่จะเป็นคุณแม่สตรีมมิ่งขอบคุณพี่มนัสจาก Thermaltake ด้วยนะครับอันนี้คือครบเซตทั้งหมดเลยถ้า Thermaltake นี่จุดเด่นก็คือเรื่องของเป็น gaming
มี gaming อุปกรณ์ gaming gear คีย์บอร์ด เมาส์ หูฟัง แผ่นรองเมาส์ เมาส์บันจี้
คืออะไรพี่เมาส์บัญชี
ที่จัดสายเมาส์ครับพี่
ที่จัดสายเมาส์
เพื่อให้เมาส์พี่ได้ประสิทธิภาพที่สุด
อ๋อโอ้โหละเอียดลงลึกกันอย่างนั้นแล้ว
ยังไง เน้นเลยครับ ส่วนอื่นๆของ Thermaltake ก็เป็นชุด system เครื่องทั้งเครื่องก็จะมีเคส มีชุดระบายความร้อน มีแรม มี power supply ครับพี่อาร์ต
โอ้โห นี่ให้ดูก่อนเลย
จัดเต็ม
ยังไม่ได้เสียบแล้วเสียบแล้วจะให้ดูอีกทีนึงนะครับ นี่แรม16 ซึ่งพี่มนัสบอกจะส่งมาเพิ่มให้อีก16นะครับ กดดันไว้ก่อนเลย กดดันไว้ก่อนเลย กดดันไว้ก่อนยังไงต้องมา ยังไงก็ต้องมา
เล่นเล่น stream เล่นเล่น
โอ้โห หลังจากรับคอมมาแล้วมาประกอบกันนะครับ ซึ่งตอนนี้คืออลังการกว่าของสามีเยอะเลยครับ ดูสิครับ ดูสิครับ ดูสิครับเพราะสองจอครับ ดูโต๊ะด้วยนะฮะ
stream เล่นเล่น
เล่นๆเหรอ
เล่นเล่น
เดี๋ยวรอประกอบเสร็จเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีหนึ่ง อันนี้เอาไว้ทำอะไรบ้างคะคุณแม่
เอาไว้ stream ไปเล่นเกม
Thermaltake ส่งมาให้เล่นเกมเหรอ
ใช่ ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ
โอ้โห
ขอบคุณนะคะ
กลายเป็นสตรีมเมอร์ไปแล้วอ่ะ
ลูกค้าก็เข้าได้นะคะ
ลูกค้าเข้าได้แล้วอย่าลืมกด sub กดดาว
กด sub กดดาวได้นะคะ
ตอนแรกจะเล่นที่เพจแม่แยมเองแต่เดี๋ยวคนตกใจก็เลยไปเปิดใหม่ไปเลยนะ
แยมโรเองค่ะ
แยมโรเอง ติดตามได้ใน GTA ในเมือง KK Town นะครับ เดี๋ยวเราประกอบเสร็จกันเดี๋ยวเปิดให้ดู เดี๋ยวจะพามาดูคอมพิวเตอร์ของคุณนายเขานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อลังการมากๆ คือตอนนี้จะไม่ใช่รายการแม่แยมเองแล้ว จะกลายเป็นพ่อแม่สตรีมเมอร์ละส่วนอาทิก็น่าจะ
แม่เชื่อ
<laughs> เป็นรายการแม่
เป็นอาการครอบครัว
อ๋อโอเคเป็นรายการแม่นะลูกโอเคได้ครับได้ครับนี่ฮะเดี๋ยวพามาดูต้องขอบคุณ Thermaltake ครับ นี่
สวยมากอ่ะ
อย่า ที่ดูสิสวยมากอ่ะแล้วดูคุณนายเขาดูคุณนายเขา โอ้โหดูสิสองจอโอ้โห
ไฮโซมาก
โอ้โหดูคีย์บอร์ดดูสิ
ใช
ดูสิ่ เมาส์ขอดูยี่ห้อหน่อยนี่ที โอ้โห
ดูสิสามารถเลื่อนเป็นหน้าจอนี้ได้ด้วยนะ
ไม่ใช่ว่าเฉพาะคอมพิวเตอร์นะดูเก้าอี้สิดูส
ไม่อิยากจะเอ่ยสบายมากอ่ะนี่ยังหนักแค่แบบนิดเดียวเองนะเป็นผู้หญิงดูการเอียงส่วนใหญ่ยามจะนั่งแล้วจะพิงไม่ได้อันนี้สินี่ สบายมากแล้วก็นี่ปรับขึ้นลงได้ด้วยนะแล้วก็ให้หักออกได้ด้วยนะ
อันนี้คือของเมียส่วนของผัวอยู่นี่เดี๋ยวจอเดียวอีกจอนึงไว้ทำงานดูสภาพพี่จิ๊บครับพี่จิ๊บเบาไม่ได้แล้วครับตอนนี้เมียนำมานะครับพี่จิ๊บครับโอ้โหดูสิขอบคุณ Thermaltake เร็ว
ขอบคุณนะคะขอบคุณ Thermaltake นะคะ
แล้วก็
เก้าอี้นิ่มสบายมากหน้าจอใหญ่โตถนอมสายตาไมค์เสียงก็ดี
ใครที่อยากได้คือสเปคเราลงไปให้ในเพจแยมโลเองแล้วก็อาร์ตเองแล้วนะครับ
หรือว่าเข้าไปถามที่ร้านก็ได้นะเนาะ
Thermaltake ก็มีอยู่เนาะแล้วก็ตอนนี้มีคนถามว่าแล้วใครเลี้ยงอาทิเราหาวให้ที่ดูแลตัวเองเหรอ
นี่สอนที่หุงข้าวนะ ข้าวสวยหุงสบายเลยตอนนี้ฝึกใช้เตาแล้วอะเวลาแบบแม่ทำข้าวผัดอาทิตย์ก็ช่วยผัดแล้วอะทำได้แล้วอาทิตย์
<laughs> โอเค อ่ะเรียบร้อยดูแลตัวเองนะลูกป้ามาเล่นเกมแล้วนะ
ไอ้ที่ก็เล่นเกมเหมือนกัน
<laughs> ทำอะไรอยู่นะ
เล่นเกมเหมือนกัน
โอเค
อ้าวป๊าป๊าบอกให้เรียนหนังสือไม่ใช่เหรอ
เรียนหนังสือที่เล่นเกมได้ไงล่ะไปละบ๊ายบายแม่แยมเองก่อน
บ๊ายบายขอบคุณมากนะคะขอบคุณ
สวัสดีครับ
Thermaltake นะคะ
เรียบร้อยเดี๋ยวไว้ติดตามรายการแม่แยมเองได้นะครับเพจแม่แยมเองแล้วก็ YouTube โป้งถิ่นเองนะครับวันนี้ไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับพี่สวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับ โอเค
Morning.
หลังจากวันนั้นซื้อของผิดนะฮะต้องมาใหม่ครับไม่งั้นนอนไม่หลับต้องพากลับมาที่เดิมอันไหนที่อยากได้
ต้องฟังอันนี้ อันนี้
อันนี้คือที่ชอบใช่ไหม
อาชิชอบ
ทีนี้เลือกได้แค่อันเดียวเลือกได้แค่อันเดียว เอาอันไหนดี เอาแล้ว ลังเลอีกแล้วพอเจอของเยอะๆลังเลอีกแล้วเดี๋ยวรอดูเขาจะเอาอะไรนะเอาอันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ไม่ผิดแล้วนะ
ไม่ผิด
โอเค ไม่เอาอย่างอื่นแล้วนะได้แค่อย่างเดียวนะลูกเดี๋ยวรอแม่มาโอเค พี่ครับ คุยกับป๊าก่อนหนูซื้อของเล่นเสร็จแล้วหนูต้องช่วยแม่ขายของโอเคไหมครับ
โอเค
แล้วก็เอาเงินมาคืนป๊าป๊านะครับโอเคไหมครับ
โอเค
ดังๆป๊าป๊าไม่ได้ยิน
โอเคค่ะ
โอเคครับ เยี่ยมมาก จะกอดผิดคนนะเฮ้ยคนซ้ายนะโอเค <laughs> อยู่นี่อยู่นี่ ทีไหนบอกแม่ที่จะเอาวันไหนลูก ที่เลือกแล้ว
ชัวร์ใช่ไหมคะ
4,700ชัวร์นะคะ
กลับไปบ้านไม่ร้องไห้4,700เลยเหรอ
ใช่แต่ได้ไม่เป็นไรแต่บอกเราว่าซื้อเสร็จแล้วต้องให้ช่วยแม่ขายของแล้วก็เอาเงินมาคืนป๊าป๊าขอบคุณป๊าป๊ายังครับ ดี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 มากอดกันก่อนมากอดป๊าป๊าด้วยมากอดป๊าป๊าด้วยกอดกันด้วยเร็วกอดด้วยกอดด้วยกอดด้วย
กอดคุณพ่อดิ
ไม่สนแล้ว
ไปแล้ว
ไม่สนแล้ว รอแล้ว